ครับวันนี้ไปที่แมนยูนะครับ บอลเข้า 7 วันติดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่ม 911 Sport Club
Got a monster inside of me. You better watch out.
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเกียร์ ฟอเวิร์ด นั่นเองนะครับค่ำคืนนี้เรายังอยู่การวิเคราะห์โปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันพุธที่ 28 พฤษภาคม 2568 กันอีกเช่นเคยนะครับโดยที่ค่ำคืนนี้ครับผมจะหยิบยก 3 คู่น่าเชียร์มาให้กันอีกเช่นเคยนะครับแต่ว่าก่อนจะไปรับชมกันผมฝากทุกคนนิดนึงครับกดหัวใจติดตามช่องและที่สำคัญอย่าลืมเซฟคลิปไว้ดูย้อนหลังด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานด้วยและที่สำคัญสำหรับเพื่อนที่สนใจอยากจะได้แนวทางที่จัดหนักจัดเต็มมากกว่านี้นะครับหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์นั้นจะมีคำอธิบายให้อยู่นะครับให้ลองอ่านดูแล้วกันนะครับจะมีทางเข้าอยู่ไม่ก็ตรงนี้ก็ได้นะครับจะมีแอดขึ้นไว้ให้แล้วนะครับท่านก็ไปเพิ่มเพื่อนที่บ้านสีเขียวและเราไปเจอกันในบ้านผมรับประกันครับว่าเข้าในบ้านนั้นมีความสุข happy อย่างแน่นอนครับ โอเคครับไม่รอช้าครับเรามากันที่คู่แรกในค่ำคืนนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับผมอยากทุกคนมองไปที่ศึกนอร์เวย์ดิวิชั่น1ก่อนเลยนะครับเป็นนอร์เวย์เทปเปลิเกนนะครับคู่ระหว่างเฟเดริกสตัดจะเปิดบ้านพบกับโรเซนบอกนะครับสำหรับคู่นี้ครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นอย่างเฟเดริกสตัดเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีผลงานที่ไม่แย่นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 ของตารางรวมถึงโรเซนบอกด้วยนะครับแต่ถ้าเราวัดกันดูจากกระแสเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้กระแสของโรเซนบอกดูดีกว่านะครับและที่สำคัญเลยครับโรเซนบอกนัดล่าสุดที่เจอกันเป็นโรเซนบอกที่เปิดบ้านชนะเฟเดริกสตัดไปได้นะครับเกมนี้ผมยังเชื่อว่าโรเซนบอกในปีนี้มาตรฐานค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีโอกาสมากกว่าอยู่แล้วครับถึงแม้จะเล่นเป็นเกมเยือนก็ตามให้เชียร์ที่โรเซนบอกเป็นคู่แรกนะครับและคู่ต่อไปครับคู่ที่2ครับไปกันที่เรอัลเบติสครับวันนี้จะต้องเจอกับเชลซีนะครับวันนี้เตะกันที่โปแลนด์นะครับเป็นที่ต้องบอกว่าเป็นรอบชิงของคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับโดยที่วันนี้นะครับต้องบอกว่าเบติสผลงานดูดีก็จริงนะครับแต่ว่าเจอเชลซีเนี่ยนะครับเชลซีวันนี้มาค่อนข้างครบนะฮะนิโคลัสแจ็กสันก็พร้อมแล้วด้วยนะครับเพราะว่าไม่ติดโทษแบนเหมือนเกมลีกนะครับตัวหลักๆของเชลซีวันนี้ลงกันครบครันแน่นอนครับส่วนเรอัลเบติสเองก็ถือว่าลงครบครันเช่นกันนะครับแต่ว่าเนี้ยถ้าเรามองดูจากแค่เรื่องกระแสเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เป็นกระแสที่มีการปรับลงอยู่หน่อยนะครับแต่การปรับลงแบบนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นการปรับลงที่ไม่ค่อยจริงใจนะครับเพราะว่าการเปิดเนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในคืนนี้เชลซีเนี่ยจะชนะได้อย่างแน่นอนครับให้เชียร์ที่สิงห์บลูเชลซีได้เลยครับและคู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายครับไปกันที่บอลเช็ครอบเพลย์ออฟกันบ้างดีกว่านะครับปาตูบิเช่ครับจะเปิดบ้านพบกับชลูดิมนะครับสำหรับคู่นี้ครับต้องบอกว่าทางด้านของปาตูบิเช่ผลงานไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบอลคู่นี้เป็นบอลคนละดิวิชั่นนะครับทางด้านของชลูดิมเองผลงานดีกว่าเพราะว่าต้องการเลื่อนชั้นนะครับดูจากกระแสแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าปาตูบิเช่ดูแรงจนเกินไปนิดนึงนะครับผมมองว่าคู่นี้ชลูดิมน่าจะไม่ถึงขั้นแพ้ขาดนะครับให้เชียร์ชลูดิมเป็นคู่สุดท้ายนะครับ และนี่นะครับก็คือ 3 คู่น่าเชียร์กับเกียร์ ฟอเวิร์ด นะครับคืนนี้ใครที่ชอบเหมือนกันก็ลองตามมาได้นะครับส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับทางเข้านั้นอยู่หน้าช่องแล้วตรงนี้เลยนะครับและก็บอกเลยครับว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นด้วยนะอยากทุกคนลองเข้ามาดูครับเพราะว่าผมว่าเป็นอะไรที่ดีกว่าอีกแล้วนะครับก็ติดตามเข้ามาแล้วกันวันนี้ผมเกียร์ ฟอเวิร์ด ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้ขอให้ค่ำคืนนี้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
Cause when there's no exit, I'll kill when I'm dead.